สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาต่อกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะดูเรื่องของสมดุลเคมีนะคะดูตัวอย่างที่ 7 ค่ะ ตัวอย่างที่ 7 การสลายตัวของแอมโมเนียมไฮโดรเจนซัลไฟด์เกิดขึ้นดังสมการนักเรียนคะวันนี้แปลกกว่านะคะก็คือเป็น solid แล้วค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะปากกาวงกลมเลยค่ะนักเรียนเป็น solid แล้วเมื่อกี้โจทย์ของเราเนี่ยนะคะโจทย์เราทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นแก๊สใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เป็น solid แล้วค่ะ นักเรียนวงเลยนะคะว่าต้องมีลักษณะเด่นๆอะไรอีกที่เราจะทำกัน ปรากฏว่าเขานำแอมโมเนียมไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยค่ะ 10.2 กรัมนั้นบรรจุในภาชนะขนาด 4 ลูกบาศก์เดซิเมตรปล่อยให้สลายตัวจนถึงสมดุล ที่อุณหภูมิ 27 องศาซีเพราะว่าเกิดความดันรวม 0.96 ATM เอาละค่ะนักเรียนคะเป็น ATM นะความดันรวมนะคะ ค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้ที่อุณหภูมิ 27 องศาซีเป็นเท่าไหร่ นักเรียนเห็นไหมคะโจทย์แปลกมากเลยค่ะบอกเป็นกรัมบอกเป็นปริมาตรมีความดันแถมอีกค่ะเราจะคิดยังไงนะคะ เริ่มนะคะนักเรียน โจทย์ลักษณะแบบนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราต้องเขียนสมการนะคะแล้วก็ดุล คราวนี้เริ่มต้นแล้วค่ะนักเรียนวงกลมตรงนี้เลยเราทำเป็นโมลนะคะนักเรียนถ้าเมื่อไหร่สารในระบบของเรามีโซลิด ระวังเลยค่ะนักเรียนต้องทำตรงนี้ นะบรรทัดนี้ต้องเป็นโมลนะคะนักเรียนสำคัญมากๆมีเด็กส่วนใหญ่นะเปลี่ยนเป็นโมล่ามันไม่ได้ ต้องเป็นโมลนะคะ ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเราใส่เข้าไปนะคะ 10.2 กรัมนักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นโมลก็คือหารด้วยมวลโมเลกุลได้ออกมาเป็น 0.2 แต่เราไม่รู้ว่า สารตัวนี้นักเรียนสลายตัวไปเท่าไหร่สมมุติเป็น x นะคะ สัมประสิทธิ์อย่างที่เราเหมือนเดิมนะคะทางซ้ายมือของเราอันนี้สลายตัวใช่ไหมคะก็ลบ ทางขวามือเกิดก็เครื่องหมายบวกแต่ สัมประสิทธิ์นักเรียนเห็นไหมคะเท่ากันค่ะเป็น 1 1 1 หมดเลยก็แสดงว่าการเปลี่ยนแปลง ที่ใช้ไปกับเกิดขึ้นนั้นเท่ากัน นักเรียนเอา2บรรทัดนี้มาบวกกันนะคะ 0.2 ลบ x อันนี้เกิดขึ้นเป็น x กับ x นะคะหน่วยเป็นโมล แต่โจทย์ข้อนี้บอกเป็นความดันนักเรียนต้องสูตรนี้แล้วค่ะ PV เท่ากับ nRT PV เท่ากับ nRT นะคะเราจะต้องเริ่มแทนแล้วความดันโจทย์บอกว่าหลังจากสลายตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยความดันเนี่ยได้วัดออกมาเป็น 0.96 ATM V ปริมาตรภาชนะ 4 ลูกบาศก์เดซิเมตร P เป็น ATM V เป็นลูกบาศก์เดซิเมตร N คือจำนวนโมลนะคะ N คือจำนวนโมลจำนวนโมลของแก๊สนี่ค่ะนักเรียนนี่แก๊สอยู่นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยแก๊สอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น2สารนี้รวมกันก็ได้ออกมาเป็น 2x และค่า R นี้โจทย์กำหนดเลยนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ให้ใช้ R เป็น 0.08 เพราะฉะนั้นในการทำข้อสอบนะคะหน้าแรกเลย อาจารย์ท่านจะระบุเลยว่า นักเรียนต้องใช้ค่าคงที่นะคะเท่าไหร่ท่านจะระบุไว้เลยค่ะข้อนี้บอกเลยว่า R นั้นเป็น 0.08 สำหรับ ตัว T นั้นนักเรียนจะต้องบวกเข้าไปนะคะบวก273เข้าไปเพื่อเปลี่ยนเป็นเคลวิน เอา273บวกเข้าไปนะคะเพื่อเปลี่ยนเป็นเคลวินนักเรียนก็จะได้ออกมาเลยว่าอ๋อ ตัวแก๊สเหล่านี้หลังจากแก้สมการแล้วเป็น 0.08 โมล นักเรียนแทนลงไปในนี้เลยนะคะ 0.08 0.08 เมื่อได้โมลแล้วเปลี่ยนเป็นโมลาร์นักเรียนจะต้องเอาปริมาตรไปหารเพราะข้อนี้4ลูกบาศก์เดซิเมตร เมื่อ4ลูกบาศก์เดซิเมตรเราต้องเอา4หาร เพื่อเปลี่ยนเป็นโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรค่ะแต่บังเอิญเห็นไหมคะแก๊สสองสารนี้เนี่ยเท่ากันค่ะนักเรียนดังนั้นค่า K ก็หมายความว่าเราเอา 0.02 เนี่ยค่ะคูณ 0.02 นักเรียนก็จะได้คำตอบเลยว่าข้อนี้ K เป็นเท่าไหร่นักเรียนลองแทนค่าดูสิคะแล้วตอบเท่าไหร่คะ4คูณ10ยกกำลัง -4 ตอบข้อ 3ค่ะ ดูตัวอย่าง 8 ตัวอย่าง 8 ภาชนะปิดใบหนึ่งบรรจุของแข็งนะคะ N2O5 เอาไว้108 กรัม เมื่อเกิดการสลายตัวที่อุณหภูมิคงที่ปรากฏว่าได้แก๊สออกมา2ชนิด ถ้าภาชนะนี้นักเรียนวงตรงนี้ค่ะ1ลิตรจำเป็นนะคะนักเรียนต้องระวังเลยเพราะว่าตอนที่เราทำข้อสอบนี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาเราน้อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกอ่านครั้งเดียวเราจะต้องรู้ว่าเราต้องทำอะไรนั้นปริมาตรเนี่ยสำคัญนักเรียนกับดักเลยค่ะวงเอาไว้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้อาจารย์กำหนดมาว่า1ลิตรดังนั้นโมลกับโมลต่อลิตรเท่ากันใช่ไหมคะ จะพบว่าที่สมดุลเนี่ย ไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์สลายตัวไป50%ถามว่าค่าคงที่ของปฏิกิริยาการสลายตัวนี้เป็นเท่าใด นักเรียนขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะของแข็ง ขีดเลย นะคะของแข็งต้องขีดเลยค่ะ จุดดักอีกแล้วเห็นไหมคะมีกับดักเป็นตอนๆแถมใจดีอีกไม่เขียนสมการเอาละค่ะเราต้องเขียนเองละ เอาละค่ะทำเลยนะคะ นักเรียนเขียนก่อนเลยค่ะสมการก่อนเลย เขียนสมการนะคะพร้อมกับ ดุล มีเด็กนักเรียนถามคุณครูนะคะเด็กนักเรียนถามคุณครูว่า อาจารย์ดุลสมการเนี่ยเป็นเศษส่วนได้ไหมนักเรียนต้องฟังตรงนี้เลยนะ เมื่อไหร่นะคะที่อาจารย์เนี่ยกำหนดโจทย์แบบนี้ค่ะ นักเรียนดูใหม่นะคะโจทย์แบบนี้เห็นไหมคะ ไม่มีสมการมาให้ นักเรียนเขียนเอง นักเรียนจะต้องเขียนเป็น จำนวนเต็ม อัตราส่วนอย่างต่ำค่ะ เสมอเลยนะคะห้ามเป็นเศษส่วนนะคะนักเรียน ตัวเลขทวีคูณก็ไม่ได้ ลักษณะโจทย์ใหม่ๆจะเป็นแบบนี้อีกหมดเลยค่ะก็คือเราจะต้องเขียนสมการเองทั้งนั้น ใส่สถานะลงไปด้วย ต้องใส่นะคะไม่ใส่ไม่ได้ เพราะเราเตือนใจเมื่อกี้นี้ว่าถ้าเป็นของแข็ง กับลิควิดเราจะไม่แทนลงไปใน K ดังนั้นเราต้องเขียนเอาไว้ พร้อมนะคะดูเริ่มต้น นั้นเนี่ยเราจะใส่ N2O5 108 กรัม108 กรัมเนี่ยมันไม่ใช่โมลนักเรียนจะต้องเอามวลโมเลกุลมาหารเอา108มาหารก็ได้1โมล วงกลมตรงนี้ค่ะ เราบอกว่าถ้าเป็นของแข็งใช่ไหมคะ เราจะต้องเป็นโมลนะ คราวนี้เราลองดูโจทย์บอกว่า N2O5 สลายตัว 50% 50% ของ 1 50% ของ 1 ก็คือลบ 0.5 สลายตัวก็คือถูกใช้ NO2 สัมประสิทธิ์เป็น 4 นี่สัมประสิทธิ์เป็น 2 NO2 2 เท่าค่ะ NO2 2 เท่าก็แสดงว่าถ้า N2O5 ถูกใช้ไป 0.5 NO2 ต้องเกิดขึ้น 2 เท่าก็คือ 1 O2 เป็นครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ O2 เป็นครึ่งหนึ่งของ N2O5 ดังนั้นตอนนี้เป็น 0.25 เอา2บรรทัดมาบวกกันค่ะแต่ถามบอกว่าบรรทัดนี้แทนใน K ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะเป็นเพียงโมล ไม่ใช่โมลต่อ dm กำลัง3เห็นไหมคะก็เลยต้องขึ้นบรรทัดใหม่ และ ตำแหน่งที่เป็น solid นักเรียนต้องไม่แทนค่าอะไรลงไปค่ะเพราะเราถือว่าของแข็งกับของเหลวความเข้มข้นคงที่เกือบคงที่ห้ามแทนอะไรลงไปนะคะ สำหรับแก๊สตรงนี้เป็น 1 O2 0.25 เพราะปริมาตร 1 ลิตรใช่ไหมคะดังนั้นโมลกับโมลต่อลิตรจะเท่ากัน ค่า K นักเรียนแทนลงไปเลยค่ะ ขวาตั้งซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นของแข็งนะคะของแข็งไม่แทนลงไปนะ ดังนั้นนักเรียนจึงได้แต่เพียง ไนโตรเจนไดออกไซด์ยกกำลัง4คูณด้วยออกซิเจนยกกำลัง1แทนเข้ามาตอบ 0.25 ค่ะตอบข้อ 1 นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 9 ตัวอย่างที่ 9 ค่ะ Mercury 2 Sulfide มีค่า KSP นักเรียนคะ KSP นักเรียนเขียนตัวเต็มๆภาษาไทยลงไปนะคะ ค่า KSP เนี่ยเราเรียกว่าค่าคงที่สมดุลของการละลาย จะใช้กับพวก สารประกอบที่เป็นของแข็งที่มันไม่ละลายน้ำนะคะของแข็งที่ไม่ละลายน้ำ นึกออกไหมคะของแข็งที่ไม่ละลายน้ำนักเรียนสงสัยไหมคะว่า KSP เนี่ยเวลาเราแทนเข้าไปเนี่ยค่ะในค่า KSP เราแทนในรูปของความเข้มข้นหรือความดันคะถ้าความเข้มข้นค่ะต้องเป็นความเข้มข้นเพราะว่ามันไม่ใช่แก๊สไงคะเพราะฉะนั้น KSP จริงๆแล้ว ก็เป็น KC เหมือนกันค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของ KC นักเรียนต้องแทนในรูปของความเข้มข้นลงไป นักเรียนเห็นไหมคะโอ้2 คูณ 10ยกกำลังลบ49แสดงว่า Mercury 2 Sulfide เนี่ยละลายน้ำน้อยมากๆเลยเป็นตะกอนของแข็ง2 คูณ 10ยกกำลังลบ49โจทย์ถามว่าถ้าตัวอย่างน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะมีความเข้มข้นหลังจากเราวิเคราะห์แล้วนะเอาน้ำตักน้ำตัวอย่างมาแล้ววิเคราะห์ปรากฏว่ามี Mercury 2 ไอออนเนี่ยนะคะ2 คูณ 10ยกกำลังลบ20โมลาร์คำว่าโมลาร์ก็คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร และความเข้มข้นของซัลไฟด์ไอออนนะคะ1 คูณ 10ยกกำลังลบ29โมลาร์ถามว่าตัวอย่างน้ำเสียนะเนี่ยมีสภาวะเป็นอย่างไร เราพร้อมแล้วนะคะมาดูด้วยกันเลยค่ะ แล้วบอกเป็น KSP ใช่ไหม เริ่มเลยนะคะ เมอร์คิวรี 2 ซัลไฟด์ นะคะเมอร์คิวรี 2 ซัลไฟด์นี่เป็น solid เป็น solid นะคะ มีสมดุลค่ะเพราะคือสารละลายอิ่มตัวใช่ไหมคะ ได้เมอร์คิวรี 2 เขียนตามเอกสารที่ โจทย์บอกเลยนะคะ เมอร์คิวรี 2 ไอออนบวกด้วยซัลไฟด์ ไอออนประโยคนี้เป็น KSP นะคะ ค่าคงที่สมดุลของการละลายนักเรียนจะเห็นได้ว่า เราได้2ตัวนี้บวกกันใช่ไหมอ่ะลองแทนดูสิคะ โจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอก Hg 2บวกเป็นเท่าไหร่คะ อ้าวเราช่วยกันแทนเลยนะคะ2คูณ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ2คูณ10ยกกำลังลบ20อ้าวคูณซัลไฟด์ค่ะ1คูณ10ยกกำลังลบ โอ้คูณกันได้เท่าไหร่คะเนี่ย4คูณ10ยกกำลัง2 2คูณ10ยกกำลังอะไรคะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ2คูณ10ยกกำลังลบ49เอ๊ะบังเอิญเท่ากับใครเลย เท่ากับ KSP ของสารนี้พอดีเลยใช่ไหมคะ เท่าเป๊ะเลยค่ะเอาละค่ะเท่าเป๊ะเลยนะ เอ๊ะเราจะตอบยังไงดีถ้าเท่าเป๊ะเลย เขาถามบอกว่าตัวอย่างน้ำเสียเนี่ยมีสภาวะเป็นอย่างไรข้อ1เป็นสารละลายเจือจางเจือจางไหมคะ ไม่เพราะคูณเท่ากันพอดีเลยนะ ข้อ2เป็นสารละลายอิ่มตัว 3เกิดตะกอน4สรุปไม่ได้ เราจะตอบอะไรดีคะ ตอบข้อ2ค่ะเป็นสารละลายอิ่มตัวของเกลือไฮเมอร์คิวรีทูซัลไฟด์ตอบข้อ2นะคะคราวนี้เรามาดูโจทย์ ข้อ ตัวอย่าง10กันตัวอย่าง10นะคะ ค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยา โจทย์ข้อนี้แปลกๆค่ะนักเรียน โจทย์ข้อนี้แปลกๆบอกค่า K มาให้ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ3และ ที่อุณหภูมิเดียวกันนี้พบว่า ในภาชนะขนาด 5dm กำลัง3เอากับดักอีกแล้วค่ะวงกลมเลยวงกลมเลยนะคะ5ลูกบาศก์เดซิเมตร นักเรียนคะ5ลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยถึงลิตรหรือเกินลิตรคะ นั้นต้องเอา5ไปทำอะไรคะคูณหรือหาร ยอดเอา5ไปหารนะคะหารในใจเลย บอกว่าแก๊สผสมนี้นะคะมีไฮโดรเจนอยู่ 0.4 โมล ไอโอดีนอยู่ 1.6 โมลหา ไฮโดรเจนไอโอไดด์สิมีกี่โมล นะคะข้อนี้คุณครูเขียนว่า20โมลแล้ว20โมลจะคิดยังไงพร้อมนะคะอย่างแรกของเราก็คือต้องเขียนสมการก่อน แล้วดุลนะคะอันนี้คือหัวใจของเราเลยทำข้อสอบเขียนสมการแล้วดุลเดี๋ยวก่อนนะคะเรามาช่วยกันดูก่อนนะ ดูตรงนี้ก่อน ไฮโดรเจน 0.4 นะคะไอโอดีน 1.6 เราต้องเอา5มาหารนะตกลงกันแล้วนะคะ HI ไม่รู้ก็สมมุติเป็นตัวแปรแล้วก็เอา5มาหาร เห็นชัดนะคะ เพื่อเปลี่ยนไปเป็นโมลาร์ พอเปลี่ยนเป็นโมลาร์เสร็จเราก็พร้อมจะแทนลงไปในค่า K ขวาตั้งซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์ และนักเรียนสังเกตไหมคะเลข5เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นคะนักเรียน เลข5เมื่อกี้นี้ตัดกันออกไปได้จริงไหม เห็นไหมคะเอา5เห็นไหมคะ ข้างบนก็เป็น5ยกกำลังสองข้างล่างก็เหมือนกันก็เป็น5ยกกำลังสองก็ตัดกันออกไปค่ะ นักเรียนย้ายข้างก็แก้สมการออกมาได้ว่าเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นข้อนี้ ได้ตัวแปรที่เราอยากทราบเป็น20นั้นจำนวนโมลของไฮโดรเจนไอโอไดด์ก็ตอบ20โมล คราวนี้เราลองดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ตัวอย่างที่11ภาชนะปิดใบหนึ่งบรรจุซัลเฟอร์ไดออกไซด์เอาไว้ 0.5 บรรยากาศ ออกซิเจนเอาไว้ 1 บรรยากาศเมื่อเกิดปฏิกิริยาขึ้นนะคะจะได้ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นักเรียนเห็นไหมคราวนี้ยิ่งแปลกใหญ่ไม่บอกเป็นโมลาร์แล้วอาจารย์บอกเป็นบรรยากาศหมดเลย และดันบอกความดันรวมเป็น 1.5 บรรยากาศ 1.3 บรรยากาศโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ความดันรวมเป็น 1.3 เอ๊ะคราวนี้สงสัยนักเรียนความดันรวมตรง 1.3 เนี่ยนักเรียนคิดว่าประโยคตรงนี้เป็นความดันที่ภาวะสมดุลหรือเปล่าคะโจทย์แปลกเห็นไหมคะโจทย์นี้ไม่เหมือนกันเลยสักทุกแต่ละข้อ เพราะคุณครูพยายามจะหาข้อทุกอย่างที่คุมโจทย์ทุกแบบให้ดูค่ะ เอาลองช่วยกันคิดสิคนดี ใจเย็นๆนะ เราใส่นะคะซัลเฟอร์ไดออกไซด์เข้าไปในถังเนี่ย 0.5 ATM ออกซิเจน 1 ATM และเกิดซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดขึ้นพบว่าความดันรวมเป็น 1.3 ATM 1.3 ATM เนี่ยหมายถึงที่ภาวะสมดุลไหมคะ ใช่ไหม 1.3 ตรงนี้นักเรียนขาขีดเส้นใต้ตรงนี้คือภาวะสมดุลค่ะ นักเรียนสังเกตโจทย์ไม่บอกอะไรเราต้องคิดเอง 1.3 นี่คือที่ภาวะสมดุลค่ะนักเรียนความดันรวมของระบบ 1.3 ATM เอาละค่ะ คราวนี้ปวดศีรษะละเอ๊ะ 1.3 ATM ไม่ใช่โมล่าเราเคยคิดแต่ค่า K เป็นโมล่าเนี่ยแทนลงไปแทนลงไปขวาตั้งซ้ายหารคราวนี้จะคิดยังไง ไม่ต้องตกใจเลยค่ะก็แสดงว่าการที่ท่านบอกเป็นแก๊สแสดงว่าตอนนี้ K เป็น K อะไรแล้วคะนักเรียนดูข้อ3สิ ค่าคงที่สมดุลตัวเนี้ยนักเรียนเดาว่าน่าจะเป็น KC หรือ KP น่าจะเป็น KP ค่ะ K ความดันเห็นไหมคะไม่ใช่ KC แล้วเพราะไม่ได้บอกโมล่ามา เราค่อยๆทำกันค่ะโจทย์ เริ่มก่อนเลยค่ะเขียนสมการก่อนนักเรียนคะสมการที่เขียน โดยที่โจทย์ไม่กำหนดเราจะต้องเขียนเป็นจำนวนอะไรเสมอคะ น่ารักมากจำนวนเต็มและเป็นอัตราส่วนอย่าง น่าเก่งแล้วค่ะรับรองว่าคราวนี้สอบเราต้องทำเต็มแน่นอนเลย พร้อมนะคะเริ่มต้น นักเรียนชักสงสัยและเอ๊ะอาจารย์ ผมว่าแปลกๆนะ ทำไมอาจารย์เขียน ATM เหมือนกับความเข้มข้นเลย เหมือนกับความเข้มข้นเลยอาจารย์ เพียงแต่ โจทย์บอกเป็น ATM เห็นไหมคะคุณครูก็แทนลงไปอะค่ะตามโจทย์ นะง่ายไหม 0.5 ATM เห็นไหมคะออกซิเจน 1 ATM โจทย์มายังไงเติมอย่างนั้นทุกตัวเป็นแก๊สหมดดังนั้นความดันใช้ได้ ขึ้นบรรทัดใหม่เปลี่ยนไป ทำเหมือนเรื่องความเข้มข้นเมื่อกี้